อ้าว นี่ครับ วายุครับ8 ขวบ อ่ะ นี่วายุ วายุครับ สอนไปเมื่อกี้ครับเอาเรื่อง อะไรนะ มือเดียวมือเดียวมือเดียว <laughs> อ้าวโอ้ อ้าวโอ้โหเอา เอาเนี่ยเอาตีเอา ตี ไปนู่นเลยข้างหน้าเดินข้างหน้าที่ระวังตก ไปข้างหน้า <laughs> เดี๋ยว เอา สับเลยโอ้ เอาปิด ไปอัด โอ้ยหลุดปะเนี่ย หลุดป่ะ หลุด หลุดเอาไหมเอาไหม เฮ้ยหลุดได้ไงวะ มาแล้วนี่สับเบา โอ้ยฉลาดจังวะ เดี๋ยวเราวิ่งยาวๆเลยวิ่งยาวๆเลยปื๊ดซับ เฮ้ยเดี๋ยวคอยที่คอยที่คอยที่ เฮ้ยฉลาด เอามาฉลาดกันนะ ไปสับเลยจึ๊ก เรียบร้อย ปิดแล้วออกอ่ะปิดเบรกนะ ปิดเบรกหมุนด้วยเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย เดินหน้าหน่อยเดินไปเยอะเลยอัด อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหม
มาบ่อนี้แหละ มาเอาบ่อนี้ ตรงนี้เลย เวลาวัน
ป่ะโอ้ โอ้โห สวายน้อย เปิดสำเร็จแล้วนะครับ โอเค
ปลาสวายบ่อสำเริงครับ
<laughs> โอเค กระจายกินหมด
เอาไม่มีขาหลังเลยดิ
พ่อตักหน่อย พ่อตักโชว์หน่อย
โอ้อย่าเลย
พ่อตักหน่อย
ไม่ต้องตกปลาแล้ว
โอ้ใหญ่เนี่ยเตรียม งัดหน่อยงัดให้พ่อหน่อย อย่าเปิดนะล่อเปิดนะล่อเปิดนะล่อ เอาเปิดนะล่อ เปี๊ยะ
ดูสิ
มาแล้วสวายอีกแล้ว สวายบ่อสำเริงเนี่ย
เดี๋ยวบอกสำเริงนี่ไม่มี
นี่ อายุ8 ขวบ
ถ่ายได้ยังไง
มา
เดี๋ยวเรียกเนี่ย ถ่ายหน้าเนี่ยตูจะถ่ายละ ตูหน้า นั่งนะ
ป๋าจะพูดดิ ไปเลยไปเลย
เอาครับขอ YouTube ช่วยหน่อยนะไว้เอา โอ้ยผมไม่ได้ดูนะเบลมานานแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันยังลงอยู่ป่ะน่ะ
อยู่ครับ
ยังอยู่แบบเก่านะ
นี่ครับบรรยากาศบ่อสำเริงนะครับ
เบล YUTYA นะ
นี่บ่อแรกหลังครัว
แต่ไม่คล่องวัน
อยู่ป่ะวายุ เดินมาเลย เด็กๆครับ8 ขวบ
ตีทับกันเดี๋ยวพันกัน นู่นน่ะที่เยอะแยะตีไปที่
พ่อตักหน่อยพ่อตักหน่อย ย้ำเลย แน่
ตักอันนี้ยกอย่างเดียว ยกเลยยกโชว์
ยกโชว์เลยยี่ ปลาอะไร สวาย นี่อนาคตไกลคนนี้ วายุ
มันอยากทำช่องกันเองมันยังไม่กล้าทำเลย
ชื่อบ่ออะไรนะบ่อนี้
บ่อ
สำเริง ฟาร์ม
ฟาร์ม
<laughs> พี่บอก
เอามา
เดี๋ยววายุ
วายุดีกว่า
บ่อสำเริงฟาร์มฟิชชิ่งครับ ตกง่ายครับเด็ก8 ขวบอย่างน้องวายุยังตกได้เป็น100 ตัวเลยครับ
โอ้โห